สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด เจ็ด ตันนะมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะตามชื่อต้นคลิปของผมเลยนะครับก็จะเป็นตัวรถขุดของยี่ห้อ KOBELCO นะครับอ่าเป็นรุ่น SK เจ็ดสิบห้า UR สาม อี นั่นเองนะครับนี่นะฮะก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสภาพรอบคันของเขานะครับมาสวยมากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็สเปคของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพิเศษมากๆด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวบูมของเขาก่อนเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวรถขุดที่มีสเปคเป็นสเปคออฟเซ็ทบูมนะครับหรือว่าเป็นบูมสไลด์นั่นเองนะครับก็คือเจ้าในส่วนของบูมของเขาเนี่ยเราสามารถสไลด์ไปมาซ้ายขวาได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดท่านไหนที่เอาไปใช้งานในที่แคบนะตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าความคล่องแคล่วในหน้างานของเขาเนี่ยจะมีมากกว่ารถขุดที่เป็น arm ตรงทั่วไปนะครับเพราะว่าเราจะสามารถสไลด์ตัวบูมของเขาเนี่ยไปมาซ้ายขวาแล้วก็ขุดทำงานได้เลยนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องสวิงตัวรถเลยนั่นเองนะครับอ่าก็จะได้ความคล่องแคล่วของหน้างานเพิ่มเข้ามาอีกระดับหนึ่งนะครับนี่นะฮะแล้วก็แน่นอนตัวนี้เป็น เจ็ด ตันนะก็จะมีผานดันมาให้แบบนี้เลยนะครับอ่านี่นะฮะผานดันมาพร้อมนะแล้วก็ในส่วนของสเปคใบแท็กของเขานะครับตัวนี้เนี่ยไม่ใช่สเปคธรรมดานะเขาเป็นตัวใบแท็กเหล็กนะครับที่มาพร้อมกับเกียร์หุ้มยางให้แบบนี้เลยนะครับอ่านี่นะฮะก็ถือว่าทำงานได้ทั้งสองแบบเลยนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่เอาไปลุยงานในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลาดยางหรือพื้นที่ถนนนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็จะสามารถใช้ใครใช้เขาเนี่ยเดินได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ทิ้งร่องรอยของตัวใบแท็กเหล็กของเราไปนั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดท่านไหนเอาไปลุยงานดินนะลงดินลงเลนนะครับเราก็สามารถยิงน็อตตัวนี้เนี่ยเพื่อเอาเกียร์ยางของเราออกนะครับแล้วก็จะใช้งานเป็นแท็กเหล็กธรรมดาทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าใช้งานได้สองแบบเลยนะครับก็ได้ความคุ้มค่ามากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะให้ดูบุ้งกี่ก่อนสภาพบุ้งกี่ก็มาสวยนะแล้วก็แน่นอนตามสไตล์รถขุดของญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีตะขอนะครับยกน้ำหนักตัวนี้เนี่ยติดมาให้ทุกคันเลยนะครับเพราะว่าหน้างานเราเนี่ยมีการยกของอยู่แล้วนะครับญี่ปุ่นเขาก็ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวดูภายในกันนิดนึงในส่วนของประตูของเขาทางขึ้นของเขานะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะทำมาเป็นประตูสไลด์นะอย่างที่ได้แจ้งไปว่าเขาจะเน้นความคล่องแคล่วของหน้างานเป็นหลักนะครับเขาก็ทำเป็นประตูสไลด์แบบนี้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งเผื่อพื้นที่เยอะๆนะครับเหมือนรถเก่าๆนะครับก็เป็นประตูสไลด์แบบนี้ไปเลยนะครับนี่ขึ้นลงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับชึบนี่ นะฮะภายในก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับ นี่พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test ปั๊มกันก่อนนะครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นในส่วนของผานดันของเขานะครับก็กดตัวขึ้นลงได้สบายๆนะ นี่นะฮะบุ้งกี่ความหงายได้ปกติบูมยกขึ้นยกลงได้ปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัวด้วยบุ้งกี่กันหน่อยนะฮะ ชึบนี่นะฮะก็ลอยขึ้นได้สบายๆนะในส่วนของปั๊มเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะนี่นะฮะเดี๋ยวลองสวิงตัวให้ดูนะครับซ้ายขวานะครับกวักเข้ากวักออกนะครับนี่นะฮะ ก็ใช้งานได้ปกติหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสไลด์ของเขานะครับนี่นะฮะก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับระบบไฮดรอลิกเนี่ยครบนะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยเลยนะเนี่ยนะฮะแล้วก็เวลาสไลด์เนี่ยเราก็สามารถขุดทำงานแบบนี้ได้เลยนะครับอ่าก็ไม่ต้องสวิงตัวรถเลยนะครับสามารถขุดได้เลยนะอ่าก็ได้ความคล่องแคล่วนะครับโอเคเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะฮะชิป ด้านหน้าถอยหลังนะครับ ซ้าย ขวานะครับ นี่นะฮะในส่วนของตัวเดินทั้งสองฝั่งของเขานะครับก็มาสู้แรงดีหมดนะตัวนี้นะครับอ่าไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันบ้างนะครับชิปนี่นะฮะประตูสไลด์นะครับ เวลาลงขึ้นลงก็คล่องแคล่วนะครับไม่ต้องเผื่อพื้นที่เยอะนะครับดีมากๆนะตัวนี้นะครับอ่า นี่นะสภาพรอบคันมาสวยหมดนะตัวนี้นะครับ สีฟ้าคาดเทาแบบนี้เลยเท่มากแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะตีตา KOBELCO แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะสีฟ้าสวยเลยนะตัวนี้นะครับนี่ นี่นะครับ เจ็ดสิบห้า ยู อาร์ ตีตาชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ boom arm อีกฝั่งหนึ่งก็แน่นอนนะครับรอยร้าวรอยดำไม่มีนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูสภาพแพ control ด้านข้างของเขากันหน่อยนะครับชิป นี่ นะครับเปิดมาก็เจอแพ control แบบนี้เลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรถที่เป็นรุ่นที่ปีเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวสลับวาล์ว control นะครับตัวนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะเพราะว่าเพื่อนในกรณีที่แบบว่าหน้างานของเรานะครับมีคนขับหลายคนนะครับซึ่งคนขับบางคนบางบางที่เนี่ยก็จะขับการใช้งานที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถมาสลับ control ตัวนี้เนี่ยเพื่อให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สาย control เหมือนรถเก่าที่กินเวลาหลายชั่วโมงแล้วนะครับเราสามารถมาสลับวาล์วหมุนวาล์วตรงนี้ได้เลยนะครับใช้เวลาแค่แบบว่าสิบ สิบวิสิบห้าวิก็เสร็จแล้วนะครับไม่ต้องเสียเวลาเป็นชั่วโมงนะก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็ในส่วนของสภาพแพ control ตรงนี้ของเขาเนี่ยก็มาสวยหมดนะสายเสริงนี่แบบสวยมากนะครับไม่มีรอยแตกเลยนะครับเนี่ยนะฮะเหมือนใหม่เลยนะสวยมากนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันแล้วก็เป็นสภาพด้านข้างของเขานะเดี๋ยวเราไปเปิดฝาเครื่องยนต์ด้านหลังของเขานะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับผมก็พอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะครับเราก็จะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับลูกค้าครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะอ่าแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวหน้าเครื่องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะครับ สี่ เจ เจ หนึ่ง นั่นเองนะครับอ่าเครื่อง Isuzu สี่ เจ เจ หนึ่ง นะตัวนี้นะครับก็ถือได้ว่าตัวนี้เนี่ยพวกอารมณ์อะไรพวกกองเกิงเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าเขาจะหาได้ยากไหมนะครับตัวนี้เนี่ยหาได้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาย่อมเยาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพวกรถขุดพวกนี้นะถ้าเกิดใส่เครื่องพวก Isuzu หรือเครื่องเครื่องคูโบต้าเข้าไปเนี่ยนะฮะเราจะสามารถซื้อพวกกองนะครับพวกอะไรของเขาเนี่ยเทียบตามนั้นอะไหล่ยนต์ทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับอ่าหาง่ายนะครับที่สำคัญราคาถูกนะตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะฮะในส่วนของสภาพเครื่องของเขานะครับก็มาแห้งสวยดีหมดเลยนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับและที่สำคัญพวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ยังทำงานได้แน่นดีมากๆนะตัวนี้นะครับอ่าไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องยนต์นะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเจ้าตัว KOBELCO เอส เค เจ็ดสิบห้า ยู อาร์ สาม อี คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนขวามือได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมอาจก็จะมีรูปของเขานะครับละเอียดเรียนรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดเรียนนะครับให้ลูกค้าได้เห็นภาพการท่านของเขาเนี่ยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพเครื่องนะฮะ ความแรงของปั๊มความแรงของตัวเรือนของเขาเนี่ยก็มาแน่นดีหมดเลยนะแรงดีหมดนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับเจ้าตัว KOBELCO SK75UR-3E คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ